สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ในสัปดาห์นี้วิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะคะ เราจะมาทำกิจกรรมกันต่อจากในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่จะเรียนให้นักเรียนนะคะ เตรียมแบบฝึกเล่มนี้นะคะ เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะ ในกิจกรรมนี้ข้อ 1 เขียนโปรแกรมอย่างง่ายโดยใช้ซอฟต์แวร์หรือสื่อนะคะ การเขียนโปรแกรมที่พูดถึงนี้ไม่ได้หมายถึงการใช้คอมพิวเตอร์เขียนโปรแกรมนะคะ แต่เป็นการเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่งค่ะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ของเรานะคะ จะเป็นการเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่งค่ะ ข้อ 2 นะคะ ตรวจหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมค่ะ ทีนี้เราพร้อมแล้วนะคะ เรามาดูกิจกรรมที่จะเรียนในวันนี้กันเลยนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดแบบฝึกหัดนะคะ ไปยังหน้าที่ 12 นะคะ 12 เป็นกิจกรรมที่เราทำในครั้งที่แล้วนะคะ นักเรียนจำได้ไหมเอ่ยนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ทบทวนดูว่านักเรียนเติมคำตอบตรงกับคุณครูไหมนะคะทำไมคุณครูต้องทบทวนกิจกรรมนี้ เพราะเนื่องจากว่ากิจกรรมเนี่ยมันต่อเนื่องกันนะคะ โดยกิจกรรมในสถานการณ์ครั้งที่แล้วบอกว่าโป้งและก้อยนะคะ ต้องการที่จะไปเที่ยวในวันหยุดนะคะ โดยสิ่งที่เขาจะไปก็คือสถานที่ที่เขาจะไปมี2ที่ก็คือภูเขากับทะเลนั่นเองนะคะ นักเรียนดูโค้ดคำสั่งในสไลด์คุณครูตามไปด้วยนะคะ คำสั่งที่1นะคะ ก็จะเป็น เตรียมครีมกันแดดนะคะทำไมต้องเอาเตรียมครีมกันแดดมาไว้เป็นคำสั่งแรก เพราะ สถานการณ์ในหน้า 9 นักเรียนย้อนไปดูนะคะ ในหน้าที่ 9 ในแบบฝึกหัดนะ เขาบอกว่าถ้า จะไปเที่ยวนะคะ ก็คือต้องเตรียมครีมกันแดดทุกครั้งไม่ว่าจะไปภูเขาหรือทะเล เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมสิ่งนี้เป็นสิ่งแรกนะคะ ทีนี้คำสั่งที่2นะคะ ถ้าไปเที่ยวภูเขา สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือรองเท้าเดินเขานั่นเอง นักเรียนเติมคำตอบเหมือนคุณครูไหมเอ่ยนะคะ ตรวจสอบนะคะ คำสั่งที่3นะคะ ขั้นที่3ถ้าไปเที่ยวทะเลแล้วมีซองคำสั่งซองเงื่อนไข 3.1 ให้เติมว่าต้องการเล่นน้ำนะคะ ถ้าต้องการเล่นน้ำ 3.1.1 เตรียมอะไรคะ ถ้าต้องการเล่นน้ำให้เตรียมชุดว่ายน้ำนั่นเองนะคะ นักเรียนเติมคำตอบลงไปเหมือนคุณครูไหมคะ ลองเช็คดูถ้าใครไม่เหมือนนะคะ อนุญาตให้ปรับปรุงแก้ไขนะคะ ลงไปได้เลยนะ ส่วนในหน้าที่ 13 นะคะ จะเป็นการตอบคำถามว่าสลับบัตรคำสั่งแล้วโปรแกรมยังสามารถทำงานได้เหมือนเดิมไหมนะคะ ทีนี้ให้นักเรียนตอบลงไปหน้านี้คุณครูไม่เฉลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณครูจะมาตรวจนะคะ ต่อไปนักเรียนเปิดไปหน้าที่ 14 จะเป็นกิจกรรมของวันนี้ของสัปดาห์นี้นะคะ ที่จะให้นักเรียนทำเพิ่มนะคะ เป็นกิจกรรมที่ 2.2 บีชบอล บีชก็คือแปลว่าชายหาดยังอยู่ที่ชายหาดเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าวันนี้เขาให้นักเรียนเขียนโปรแกรมเพิ่มลงไป เพราะมีสถานการณ์หรือเงื่อนไขเนี่ยเพิ่มเข้ามา ซึ่งวันนี้เงื่อนไขที่เพิ่มเข้ามาก็คือ ถ้าเขาไปเที่ยวทะเลนะคะ ถ้าเขาไปเที่ยวทะเลแล้วก็นำลูกบอลชายหาดไปด้วยนะคะ โดยสามารถเล่นน้ำได้ ทั้ง ในชายหาดบนชายหาดและในทะเล ฟังอีกครั้งนะคะ เขาให้นักเรียนเพิ่มเงื่อนไขลงไป ว่าถ้าไปเที่ยวทะเลจะนำลูกบอลชายหาดไปด้วย และลูกบอลจะต้องเล่นได้ทั้งบนชายหาดและในทะเลนะคะ ก็จะมีคำสั่งเตรียมลูกบอลมาให้นะคะ เตรียมลูกบอล ทีนี้มาดูในหน้า 15 ที่นักเรียนจะต้องเติม เขาบอกว่าวาดภาพบัตรคำสั่งเตรียมลูกบอลลงในช่องว่างนะคะ ให้เหมาะสมในโปรแกรมนี้นะคะ เขามีโครงสร้างโปรแกรมมาให้เห็นไหมคะ 1 เตรียมครีมกันแดด ก็เป็นโครงสร้างโปรแกรมเดิมเลยนะคะ เพียงแต่ว่า เขาจะเพิ่มสถานการณ์มาให้ก็คือ เตรียมครีมกันแดดถ้าไปภูเขาเตรียมอะไร อันนี้เราเคยใส่ไปแล้วก็ใส่เหมือนเดิมนะคะ เตรียมอะไร แล้วก็จะมี 2.2 เป็นสีเทานะคะ และ ซองเงื่อนไขด้านล่างนะคะ ถ้าไปทะเลนะคะ ถ้าไปทะเล แล้วก็จะมีคำสั่งที่ 4 มาให้คำสั่ง 3.1 นะคะ 3.2.3 นะคะ แล้วก็ 3.2.2 นะคะ คำสั่งนี้นะคะ 1.2.3.4.5 จุดที่เป็นสีเทา เขาเป็นตำแหน่งหลอกมาให้เพื่อให้นักเรียนเลือกพิจารณาโครงสร้างแล้วเลือกว่าจะเอาคำสั่งเตรียมลูกบอลเนี่ยใส่ในจุดไหนที่เป็นสีเทาถึงจะถูกต้องตามเงื่อนไขในโจทย์บอกข้อ 14หน้า 14 นะคะ อีกครั้งนะคะ นักเรียนสิ่งที่นักเรียนต้องทำคือทบทวนโครงสร้างโปรแกรม แล้วดูว่า จุดที่เป็นสีเทานะคะ จุดที่เป็นสีเทานะคะ มีทั้งหมด 5 จุด นักเรียนให้พิจารณาว่าจะเอา บัตรคำสั่งเตรียมลูกบอลเนี่ยไปใส่ในจุดไหนถึงจะเหมาะสมตามที่โจทย์กำหนดนะคะ กิจกรรมของนักเรียนเสร็จแล้วให้นักเรียนตอบคำถามหน้า 16 นะคะ ตอบคำถามหน้า 16 ตอบคำถามลงไปนะคะ ให้เรียบร้อย แล้วเวลาจะส่งเหมือนเดิมนะคะ เวลาจะส่งดูตรงนี้นะคะ ให้เขียนชื่อให้นักเรียนใช้ดินสอหรือปากกา เขียนชื่อลงไปในหน้าแบบฝึกเด็กชายอะไรเด็กหญิงอะไรแบบนี้นะคะ ทั้งหน้า 15 และหน้า 16 เขียนชื่อลงไปแล้วถ่ายรูปส่ง มาในอัลบั้มวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ กิจกรรมของนักเรียนก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก่อนจากกันไปก็เหมือนเดิมนะคะ รักษามาตรการความปลอดภัยนะคะ เหมือนเดิมเลยล้างมือบ่อยๆ สวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ